สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาชมขบวนรถไฟนะครับ ขบวนที่ อ่าลองดูใกล้ๆก่อนนะครับ กำลังจะวิ่งผ่านจุดตัด รถไฟ ที่หยุดรถอโศกนะครับ มาแล้วครับมาแล้วโอ้โหวันนี้ได้อะไรเนี่ย โอ้อันสตอมนะครับ อ๋อวันนี้ได้อันสตอมหมายเลขสี่สามศูนย์เจ็ดนะครับ ขบวนที่สามแปดแปดนะครับ ฉะเชิงเทรากรุงเทพนะครับเข้าสู่สถานที่หยุดรถอโศกมนตรีนะครับ เนี่ยกำลังลงแล้วนะครับ ผู้โดยสารเยอะนะครับ นี่นะครับออกจากที่หยุดรถอโศกแล้วนะครับ เสียงดังดีจริงๆเสียงเพราะเลยนะครับ ไปแล้วครับออกจาก ที่หยุดรถอโศกนะครับ สถานีต่อไปสถานีมักกะสันนะครับ